ทั่วถิ่นศรัทธาบูชาคุณครูนะครับ ส่วนหนึ่งขออนุญาต ก็คงไม่ร้อนเพราะว่า แดดดีนะครับขออนุญาตนำเรียน ทุกคนที่นี้นะครับ ว่าผมเนี่ยเป็นนักฝันแล้วก็เป็นนักจินตนาการ สมัยเด็กๆชอบอ่านหนังสือ ก็เรียนหนังสือเรื่องอวกาศที่สร้างจรวดขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นนักฝันครับเป็นนักฝันว่า สักวันหนึ่ง จังหวัดสงขลาที่เป็นที่รักของพวกเรานะครับคงจะได้มีโอกาส เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกม เชียงใหม่จัดแล้วโคราชจัดแล้ว ปีนี้ประเทศลาวจัด นะครับวันหนึ่ง ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมคิดว่าจังหวัดสงขลาน่าจะ จัดได้ ซึ่งขณะนี้การประชุมสุดยอดอาเซียนก็เกิดขึ้นที่ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะครับตั้งแต่27ถึงวันที่2ก็คงจะได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นมาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ฝันครั้งที่สองเนี่ยผมฝันอยากเห็นประเทศไทยที่เป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะครับอยากเห็นประเทศไทยเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิก นะครับ ถือว่าเป็นกีฬาที่เป็นความฝันของทุกประเทศ ปีที่แล้ว 2008 เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนก่อนประเทศจีนก็มีประเทศกรีซ กว่าจะเวียนมาถึงประเทศกรีซก็100 กว่าปีนะครับประเทศจีนครั้งที่แล้วเนี่ยใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าสามารถที่จะโค่นมหาอำนาจจากอเมริกาลงมาอันดับสองนะครับ ฝันครับเป็นฝันว่าเมื่อไหร่ รุ่นผมเนี่ยรุ่นอาจารย์รุ่นท่านผอ.เนี่ยคงไม่มีโอกาสได้เห็น แต่อาจจะรุ่นต่อไปข้างหน้าผมเนี่ยคงได้มีโอกาสนะครับกีฬาโอลิมปิก ฝันครั้งที่สามเนี่ยจินตนาการไปถึงการจัด ฟุตบอลโลก นะครับ อย่างญี่ปุ่นเกาหลีเขาจัดแล้วนะครับในภูมิภาคเอเชีย ประเทศไทยเราได้จัดแค่เป็นเจ้าภาพซีเกม